สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ท่านผู้ชม เราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูในสูตร 3 ตัวบนในสูตรที่ 2 กันเนาะก่อนที่ เราจะไปดู อีกสูตรหนึ่งเนาะที่จะลงให้เป็นสูตรที่ 3 แล้วก็เป็นสูตร 2 ตัวบนล่าง หลังจากนั้นเราก็จะมาสรุป ในชุด 3 ตัวบนแล้วก็ 2 ตัวบน ประจำงวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 กันเนาะก็ในสูตรนี้ ก็จะมีสถิติการเข้ามาทั้งหมด 5 งวดเนาะจะเป็นสูตร 3 ตัวบน ก็จะเริ่มเข้าตั้งแต่งวดแรกเนาะที่ออก 863 เนาะ เข้าที่ 863 ตรงนี้ งวดที่ 2 ออก 209 เข้าที่ 209 ตรงนี้ งวดที่ 3 ออก 779 ออก เข้าที่ 977 ชุดนี้ งวดที่ 4 ออก 700 เข้าที่ชุด 070 ตรงนี้ แล้วก็งวดที่ 5 ท่านผู้ชม ออกที่ 377 ก็เข้าที่ชุด 773 ดังนั้นในสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่เนาะที่จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเพื่อเป็นแนวทางในงวดนี้ ท่านผู้ชมก่อนอื่นที่ จะไปดูในสูตร 3 ตัวบน ก็ เหมือนเดิมท่านผู้ชมมาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดนึงเนาะ คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนัน และสิ่งผิดกฎหมาย ใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ท่านผู้ชมก็ ในสูตรนี้จะนำสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียว มาใช้ด้วยเนาะก็ ของสูตร3ตัวบนของสูตรที่แล้วเนาะสูตรที่1ก็จะมี สูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวด้วยแต่ว่า ก็จะให้ตัวกันไปด้วยอีก1ตัวสำหรับใน ชุดนี้ก็จะเป็นชุดงบน้อยเนาะ ก็จะ เหลือ คู่ที่จะจับน้อยลง มาดูในสูตร คิดคำนวณกันท่านผู้ชมก็จะเริ่มทำ ตั้งแต่ในงวดแรกให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยเนาะก็ ตรงนี้เขียนไว้ก่อนว่าเป็น จะเป็นสูตรที่2ของชุด3ตัวบน ก็ จะเริ่ม คิดคำนวณตั้งแต่งวดที่ออก863เนาะ ก็จะใช้ผลรางวัลที่1ตั้ง ส่วนตำแหน่งที่จะนำมาคิดคำนวณท่านผู้ชม สูตรแรก สูตรเลขวิ่งตัวเดียวเป็นสูตรนี้ หลักแสนบวกด้วย2คงที่6บวก2เท่ากับ8สูตรที่2จะเป็นตำแหน่งหลัก หน่วยบน3ครั้งเนาะบวกกัน ก็จะเป็น3 3เป็น9บวก7คงที่ได้6ส่วนสูตรที่2ใช้ตำแหน่งตรงนี้ท่านผู้ชมตำแหน่ง หลัก10ล่าง บวกด้วย7คงที่ ก็จะเป็น6บวก7ได้13เป็น3แล้วก็ บวก1เป็น4 4บวก3ได้7 7บวก1เป็น8ในสูตรนี้ท่านผู้ชมงวดแรก ออกที่0 9 7 8 6 3เข้าตรงนี้8 6 3ต่อมาในงวดที่2ท่านผู้ชม หลักแสน บวก2คงที่ก็จะเป็น0บวก2ได้2สูตรที่2มัน3 3บวกกัน3ครั้งได้9บวก7ได้16ก็เป็น6แล้วก็2ตัวล่าง2ตัวล่าง2 1ก็ จะเป็นหลัก10ล่าง ตรงนี้เนาะ บวกด้วย7คงที่ 2บวก7ได้9 9บวก1ได้0 0บวก3ได้3 3บวก1ได้4ผลรางวัลออกในชุด3ตัวบนออกที่730 209ออกที่209ออกที่3ตัวบนที่209ตัวแรกเลข2 0 9ก็เข้าในชุด3ตัวบนเป็นงวดที่2ต่อมามาดูในงวดนี้ท่านผู้ชม7บวก2ได้9 9 3 27บวก7ได้14เป็น4 5บวก7ได้12เป็น2 2บวก1ได้3 3บวก3ได้6 6บวก1ได้7ผลรางวัลออกที่807 7 7 9 2 1ในชุด3ตัวบนออกที่779ก็จะเป็นตรงนี้ท่านผู้ชม7 7 9เข้าเป็นงวดที่3ต่อมาในงวดที่4ก็จะเป็น8บวก2ได้10ก็เป็น0 9 3 27ก็เป็น7บวก7ได้14อันที่2ก็เป็นหลัก10ล่างบวก7 7บวก2ได้9 0บวก3ได้3บวก1ได้4ผลรางวัลออก5 5 8 7 0 0 3ตัวบนออกที่700 7 0 0 งวดที่4ต่อมาในงวดที่5หลักแสนบวก2เท่ากับ7หลักหน่วยบวกกัน3ครั้งได้0บวก7ได้7หลักหน่วยล่างบวก7ก็จะเป็น12ได้3บวก3ได้6บวก1ได้7ผลรางวัลออกที่ งวดล่าสุดเนาะออก8 4 7 3 7 7เขียนไว้ตรงนี้ก่อน8 4 7 3 7 7แล้วก็50ในชุด3ตัวบนออกที่377ท่านผู้ชมมาดูในตรงนี้กัน377เนาะ ก็จะเป็น3 7 7ตรงนี้ ก็จะเข้าเป็น งวดที่5เนาะ อ่ะท่านผู้ชมก็มาดูในงวดล่าสุดกัน งวดที่ ถ้าเข้าเนาะก็น่าจะเป็นงวดที่6ประจำงวดวันที่1มีนา ที่จะถึงนี้ อ่ะก็สูตรแรก หลักแสนบวก2เป็น8บวก2ได้10ก็เป็น0วิ่งบนตัวเดียว0แล้วก็สูตรที่2 7 3 21เป็น1บวก7เป็น8ต่อมาสูตรที่3เป็นหลัก10ล่างเนาะ บวก7ก็จะเป็น5บวก7ได้12บวก1ได้3 3บวก3ได้6 6บวก1ได้7สูตร ที่3ทำได้2 3 6 7ก็จะมาลงตรงนี้เป็นงวดที่6 งวดที่6สูตรแรกเลข0สูตรที่2ได้1กับ8สูตร3 2 3 6 7จับคู่ก็จะให้เลข0เป็นหลักร้อยเนาะแต่ว่าในชุดจับคู่นี้ก็สามารถที่จะเข้าได้ทุกตำแหน่งเนาะไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยทั้งหมด3สูตรนี้เนาะจะไม่ได้ปักหลักให้เนาะว่าสูตรไหนจะอยู่ในหลักไหนเนาะก็จะเป็น0 1 2 0 1 3 0 1 6 0 1 7 0 8 2 0 8 3 0 8 6 0 8 7ทั้งหมดท่านผู้ชมในสูตร3ตัวบนสูตรที่2นี้ทำได้ทั้งหมดเนาะก็จะเป็น2 4 6 8 8 คู่8 คู่เนาะ8 คู่ 8 ชุดในงวดนี้งวดวันที่1มีนาคมสำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมทำได้8 คู่ 8 ชุด ก็มาดูกันว่าจะเข้าในชุด3ตัวบนในงวดนี้หรือไม่เนาะในสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่ที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเพื่อเป็นแนวทางเนาะสำหรับในสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชมก็ในงวดนี้ทำย้อนหลังตั้งแต่งวดที่เริ่มเข้างวดแรกเนาะก็ถ้าในสูตรนี้เข้าต่อก็จะเริ่มทำในงวดนั้นๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยแต่ที่ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในงวดนี้เพราะว่าเป็นสูตรใหม่เนาะจะได้คุ้นชินกับสูตรนี้อ่ะก็ในสูตรนี้ท่านผู้ชมทำเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวในคลิปต่อไปจะเป็นชุด2ตัวบนล่างเนาะเป็นอีกสูตรหนึ่งที่เราได้สังเกตเนาะได้สังเกตดูตั้งแต่ในงวดที่แล้วว่าจะมาตำแหน่งเดิมหรือไม่ก็จริงๆก็มาในตำแหน่งเดิมในชุด50เนาะในงวดนี้ก็เลยจะนำมาเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในสูตร2ตัวบนล่างเป็นสูตรสุดท้ายแล้วก็จะสรุปเลยในงวดนี้ สุดท้ายนี้จริงๆก็ต้องขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจัดทำขึ้นเพื่อ เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ